สวัสดีค่ะ Good morning. นี่เราจะไปไหนกันลูก Do you have any Do you know where we're going? Any idea?
ไม่ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
วันนี้วันปิดเทอมนะคะ เราก็จะ พา
Okay, so what looks wrong about her?
Melody ไปทำกิจกรรม
So what looks wrong about
ที่แถวนครปฐมกันนะคะ But she's carrying the rope and the scorpion on her neck. But she look worried. What's inside her boot?
Should you allow her on your car?
ตอนนี้เรา กำลังเดินทาง yeah กำลังเดินทางกันนะคะจาก
Let's see if you pass.
กรุงเทพก็ประมาณสี่สิบ
Let's see if you pass.
นาทีนะคะ
ผักสลัดอินทรีย์
The Bunny Hut Cafe. Your finger. And this is Bunny Hut. อืม ตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ เริ่มเห็นบรรยากาศแล้วค่ะว่ากิจกรรมอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันก่อน แล้วก็ไปดูบรรยากาศรอบๆ The Bunny Hut Cafe กันค่ะ
Ooh, a bunny.
Bunny Hut.
Is it
<laughs> That's a good spot though. นี่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ เป็นมนุษย์หิน Flintstone. <laughs> Let's check out over there.
Yeah. Oh, there's another. And there's another one. Mom, look. Oh my god.
<laughs>
It's moving. <laughs> It's it's moving. Look.
อืม <coughs> เป็นเป็ดที่ลงทุนไม่ต้องเยอะนะคะ เลี้ยงเป็ดแบบ นี้ <laughs>
Mom, look. It's moving.
Yeah.
Yeah, it's moving with the. Let's come here. Oh, Mom, it's turning around.
Oh, that's
There's pumpkins here.
key. Yeah. Can we hold it?
Luna and Iris.
Oh, yeah. Oh, it's actually light. It's pretty light.
Luna and Iris. Oh, oh my.
พี่เมโลดี้นั่งสบายเลยนะคะ ตอนนี้พี่เมโลดี้ยังสบายหูอยู่นะคะ เพราะว่าเด็กสองคนยังไม่มา
It's very comfy.
บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
Air conditioner. They have an air conditioner
Where is it?
there on it.
<gasps>
Oh, look, it's drinking water. Walking around. Oh, coming to see the fence.
Why are they squeezing together? You got such a big space. Go. Don't afraid. Don't be afraid of us.
No, I think they're grooming their fur.
Oh yeah. รอบๆร้านนะคะ สามารถถ่ายรูปได้หลายมุมมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ feel แบบทุ่งนาด้านหลังนะคะ เขียวขจีค่ะ พร้อมกับภาพวาดนะคะ มาถึงโซนตรงนี้นะคะ ก็จะมีปลาคาร์ฟอยู่ในบ่อค่ะ ที่นั่งตรงนี้ชิลมากๆเลยนะคะ ตอนกลางวันอาจจะร้อนนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าถ้าตกเย็นๆเนี่ยบรรยากาศดีแน่นอน มาถึงอาหารที่เราสั่งมาแล้วค่ะ ก็มีต้มยำนะคะ ไก่ทอดเนาะเมนูของโปรดของลูกสาวเลย สั่งไปอะไรมา อย่างเดียว
กับไก่ทอด
ปีอันนั้นช้อนกลางค่ะลูก อืม
I know.
Just a reminder in case you forgot.
I know. I'm gonna put all my shrimps here. For the shrimps. มีกุ้งสองตัว
มาแล้วถ้วยค่ะ
เดี๋ยวรอไก่
ขอบคุณค่ะ
ฮ่าฮ่า Slowly scoop the shrimp. Put this all the
จะได้ชิมกี่โมงเนี่ย
Hey, stop bullying me.
ชิมสักนิดนึงก่อนดีไหมคะลูก
Yeah, I will enjoy after more shrimp.
Oh, be one at a time.
Nope.
One at a time. You're sharing with others too, right? Are you?
Maybe.
Yeah. Now, if there's any more shrimp, I'm going to leave it to you guys.
อ่ะท่านผู้ชมรอนานแล้วเมื่อไหร่จะได้ชิมเนี่ยอร่อยหรือเปล่าเนี่ย อินฟูท่านเนี้ย อินฟูท่านเนี้ย
Okay.
โอเค อ่ากำลังจะชิมแล้วนะคะทุกคน This is the moment. This is the moment.
Mm.
Honest review.
Yum.
What you rating?
That's so good.
เป็นไงคะลูก เปรี้ยวหวานเค็มมันยังไง
อร่อย ทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวกรงไก่มันจะบินหนี
กินรองท้องไปก่อนลูกค่ะ จะได้ไปทำกิจกรรมนะคะ
There's still a shrimp left, don't worry. I saved one.
Thank God. I appreciate
Don't worry, I'll eat the last one too if you don't want it.
I appreciate that. ตอนนี้นะคะ Getting ready with Melody ค่ะ กำลังเดินไปร่วมกิจกรรมอุปกรณ์ครบมือนะคะ มีหมวกมี
พัดลม
<laughs> พร้อมไหมคะ
พร้อม มั้งกะค่ะ
What did you expect today?
กระโดดตุ้มตุ้ม
ไปค่ะ เดินไปเลยลูก
Oh no.
กิจกรรม The Wildest นะคะ ไป get your costume. Drum. จุงจุงสาหัว <laughs> ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ <laughs> เป็น Flintstone Oh, actually
Grr, grr, grr.
ระหว่างรอทำกิจกรรมนะคะ
เราแต่งตัวแล้ว เราต้องวาดหน้าด้วย เดี๋ยวจะให้เด็กๆนะคะ
ว้า
วาดหน้ากันเอง ตามจินตนาการเลยเราอยากจะได้หน้าแบบไหนแต่เอาสวยๆนะลูก
แล้วโอ้ไหมเนี่ย
เอาสวยๆนะ โอเคพร้อมยังคะ
อยากเอาหน้าหัวใจ
พร้อมแล้ว ไป เดี๋ยวแจกอุปกรณ์ให้ค่ะ
เอาสีอะไร อะไรอะไรกันดี
ฉีดน้ำตรงในสี
First trend.
อืม
สีม่วงเนาะ
เอาตรงจมูก
สีม่วงด้วยใช่ไหม
มันมีแมว
เดี๋ยวให้พี่พลอย paint ให้พี่เมย์ สลับกัน paint ไหนหันมาสิคะ ไอ้ก็ลุ้นลุ้นกับพี่เขาเหรอคะลูกอ่ะหนูก็ลุ้นกับพี่เขาเหรอคะ เอาฟ้า paint ไหมเอาฟ้าวาดไหม โอ้ เห็นปลาแล้วมันก็มีลูกเดี๋ยวเราไปดูปลากัน
แต่เขาไม่ไหว
โอเค
ดูแล้วเขาไม่ไหว
อ่ะพี่พลอยเอาอีกไหม ตรงจมูกนิดนึง
จ้า ไม่เอาเนาะ
มองแม่มองแม่พอดีมองแม่หน่อย
เราไปมุมมุมต่ำไม่ได้จริง
อะไร เอ้ยหน้าไปเห็นตัวไม่ใหญ่
ไหน ใครแกล้งหนูอะไหนหันหน้าให้มาดูสวยมากคิ้วนี่คือแบบส่งไปทันธนูเลยอะ
นี่ สามทหารเสือ อันแนะนำตัวสิคะ หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อฟ้าฟ้ากับ
อ้าฟ้าฟ้าค่ะ
พี่เมฆ
พี่เมลี่ค่ะ
พิงพลอยค่ะ
อ่ามาทำอะไรกันคะวันนี้
อ่ะดื่มแล้วแล้วเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ได้เล่นกิจกรรมนะ
กลายเป็นหมาป่า
เป็นมนุษย์หินฟลินท์สโตนเหรอ
จะเขมือบ ขอหน่อยนะ ขอหน่อย
เครื่องประดับ สร้อยคอ
อ่ะ
บ่งบอกถึงความมีอำนาจ ร้อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็คือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน อันนี้คือหมู่บ้านของเรา ประชากรของเราใครจะยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือดูจากการร้อย สร้อยอันนี้นะคะ ใส่หัวไว้ก่อน
หัวหน้า
ใช่ ใครจะเป็นใครจะได้เป็นหัวหน้าเผ่านะ วันนี้
ไม่รีบนะ
กิจกรรมที่สอง
แม่หนู
ทำสร้อย
แล้วก็
อ่ะ
ยิ้มให้หน่อย ว้าว ทำร่วง
ตั้งใจมากเลยนะคะสองคน
หนึ่งสองสามกินหนึ่งหนึ่งสองสามพร้อมกัน ไอ้ทำจริงไหมขอโทษ
มาแล้วค่ะสวยมากเลยค่ะ ไหนดูสิ ไหนพิงพลอยดูสิคะ ไหนพิงพลอยหันมาให้นาดูหน่อย พิงพลอยโชว์โชว์สร้อยให้ดูหน่อยค่ะ ของพี่เมโลดี้เป็นไงลูก ลองหัวโขก
ปล่อยปล่อยไปไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่เก็บเองค่ะไม่เป็นไรค่ะ
นี่เด็กๆกำลังทำกิจกรรมที่สองกันนะคะ ไหนพิงพลอยสร้อยให้นาดูหน่อย
มันมันมันไม่ไหวแล้วก็ต้องผูกอ่ะเหลือที่ไว้ผูกด้วยนะลูก ได้ไหม เหลือที่ไว้ผูกด้วยนะคะ
ไม่ดูนี่
ไม่ใช่ ไหนสร้อยสร้อยเป็นไงลูกไหนโชว์สร้อยสิสวยไหม ไหนสร้อยพิงพลอยเป็นไงคะ โอ้โห อ่ะ bye bye กล้อง bye bye กล้อง นี่ไหนโอ้โหสร้อยอันนี้ยาวสวยมากเลย ไหนดูอันนี้สิคะ โอ้อันนี้ก็หล่อมาก
ยาวปะ
ใช่
ใหญ่ ได้เป็นหัวหน้าเผ่า
อ๋อ หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ ได้มาความยาวประมาณสามเซน
ไปกิจกรรมต่อไปค่ะ
ไปน่ะนั่งประจำที่เลยค่ะลูก นั่งประจำที่เลย โอ้โห มีอะไรมั่งเนี่ย Lots of equipment อ่ะโอ้ Guess what?
อะไรอ่ะ
ไปเดินเดินดูด้วยเดี๋ยวโมเม
กินข้าวเลย
ให้ไกลกว่าเดิมแล้ว
ข้าว
ตอนตอนนี้ไม่ตรงนี้ตรงนี้จะดูตรงนี้
พลอยนั่ง
อ่าโอเคค่ะ ในอ่าแล้วใน ตอนนี้นะคะ ผู้ปกครองสามารถสั่งอาหารได้ เลขไป มีข้าว มีอะไรอีกคะ รู้ไหมว่าเมนูวันนี้คือเมนูอะไร มีใครรู้บ้างว่าเมนูวันนี้คือเมนูอะไรคะ ข้าวผัด แต่เราไม่ได้ผัดนะวันนี้
ได้เป็นกันทุกคน
ได้เป็นกันทุกคนแต่ว่าน้องน้องมิลินเป็น
พิงพลอย เราจะทำเมนูอะไรกันลูก ข้าวหลามใช่ปะ ฮะ อุปกรณ์ What is it?
Tin foil.
อืม เราจะใช้มันทำอะไร
พลอยเราแบ่งกันนะ
แบ่ง
ใช้สองคนหนึ่ง
นั่งด้วยกันลูก
อ๋อเป็นหัวหน้าเผ่า หัวหน้าเผ่าจะมีสิทธิพิเศษในการที่ไม่ต้องแบ่งใครเลย บอกของเรา โอเค เดี๋ยวเราจะไปจุดไฟกันนะคะ ไฟพร้อมไหมคะพี่ พร้อมใช่ไหมคะ
ไป
น้องพลอยถือไปเองลูก
อ่าเดี๋ยวเราจะเอาไปปิ้งก่อนยังไม่สุกนะคะ ไปค่ะ อ่ะพิงพลอยก็มีของหนูใช่ไหมคะ นี่ เดี๋ยวเราจะทำอะไร ย่างให้สุก อันนี้คือปิ้ง ปิ้งกี่นาที สวิงสวิง
พี่เขากำลังจะทำอะไร จุดไฟ จุดไฟ จุดไฟแบบไหน ทำไมไม่ใช้ไฟแช็กล่ะ อ่า เพราะว่าสมัยก่อนไม่มีไฟแช็กนะคะ อันเนี้ย เขาวิวัฒนาการก็คือเขาย้อนให้เราดูว่าสมัยก่อนนะเขาจุดไฟกันยังไง อันนี้
Oh, I see it's coming. Oh my god, you did it. Wow, great job. อ่าเก่งมากเลย อ่ะพิงพลอยลองมั่งลูก มีอะไรไปส่งมั้ง พี่ดาวสั่งทอดมันกับข้าวผัดหมูได้ปะ กินข้าวผัดพร้อม โอ้ยติดแล้วพิงพลอย
นี่กระบอกอาหารของหนูที่หนูไปทำกันมาเมื่อกี้นี้น่าทานมากเลยลูก
อ่ะทุกคนมองกล้องค่ะ หนึ่งสองสาม ถึงเวลารับประทานอาหารกลางวันนะคะ อันนี้ฝีมือที่ไป ย่างปิ้งข้าวมาเมื่อสักครู่สิบนาที บรรยากาศด้านในเย็นดีมากเลยค่ะ อร่อยไหมคะเด็กๆ
ที่แกะออกมานะคะ เรียงนะคะ จะมีตัวเลขเห็นไหมพี่แกะออกมาเรียงอ่า
เลขสา
จะมีตัวเลข
มหนึ่งอ่ะพี่คะคำนี้ไหนไหมพลอยอ่ะ
ว่าสามตรง
ใส่ลงไปเลยลูก
ใส่ไปเลยนี่เรียนใส่ไป
อ่ะ
แล้ววางไว้เฉยๆใส่ไปเฉย
ใกล้ๆลูก
ๆอ่ะ ให้พีพลอยอันนึง
ง่วงไหมลูกพอดี ง่วงใช่ไหม
เอาพีพลอยไป
ให้หมด
อ่าที่สอง
โอ้ยชิมนะ
ค่อยๆนะลูกหก
โอเค
อ่าใช่
เพิ่มมาเจียบ แล้วก็ใส่อันนี้ลูกใส่ไป
อ่า แล้วก็ปิดค่ะ แล้วก็เทอันที่สาม
จับจับไว้ โอเคอ่ะ
คือใครหมายเลขสามคะ
อ่ะนี่ก็เทอันที่สามนี่นี่นี่พี่ก่อนนี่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 ลินให้เลขสามก่อนนี่เลขอะไร
เอาไกลๆให้พี่ก่อน
เอาไกลอ่ะเออเราต้องรอเลขสี่แป๊บนะ
สี่ นาลินอะไรมีนิน
อันนี้ลินนี่ลินลูกนี้ลิน
เอามาทุบ
นี่จะทุบนี่จะทุบ
ได้ไหมลูก
มาไหนน้ำเย็นไปเตอร์น้ำเปล่าเย็น
ค่ะ
ปลาไปเอาให้
เย็น
อ่า ที่สามค่ะ
ได้ไหมคะ อ่า
น้ำฟ้าฟ้า
เลขสาม
น้ำฟ้ามาละน้ำฟ้าเย็นเย็น ไม่ได้อ่ะได้น้ำเปล่าเย็น
เด็กๆสังเกตอะไรไหมคะทำไมแต่ละชั้นมันต่างกัน
อ่านี่ลินเอานะให้แม่ก่อนนะแม่ใส่ให้แป๊บนึง
แต่ละชั้นเป็นยังไงคะ
อันนี้ลินกันไกร
Hold the bottom, hold the base, yeah.
โอ้โห
อ่า เดี๋ยวรอให้ค่อยมันไหล
อ่าที่ละโคอ่าให้พี่ให้พี่แล้วก็
ไหลไหลไหลเลือกเทใส่แก้วเนี้ย
เอออย่าเพิ่งหนุกอย่าเพิ่งหนุก
ไม่ได้
ไม่ได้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 
อะไร โครงบ้านโครงบ้านแล้วรู้ไหมคะว่าคนสมัยก่อนอ่ะเขาไม่มีตะปู เขาไม่มีค้อนเขาใช้อะไรในการตอกสร้างบ้าน
กาวหรือเปล่า
เขาอยู่ในถ้ำแล้วพอเขาออกจากถ้ำไปล่าสัตว์แล้วอ่ะเขาต้องไปนอนอยู่ข้างนอกน่ะเขาก็จะต้องทำเพิง
เฮ้ยอยู่ที่นี่นะ แล้ว เฮ้ยโคมไฟดู เอ๊ะ
ห้อยอย่างนี้ลูกห้อย อ่าจับมือกัน
จับมือกัน
จับมือกันค่ะป้า
เอ้ยตัวนี้มีน้ำ ขอฟ้า
แม่แม่หมดสนิทไปแล้ว
เติมพี่นั่นแหละ พี่ไม่เต็มเติมพี่ใช่ไหม เดี๋ยวเติมพี่เลยเอาไปเติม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 เต็มแล้ว เราว่าอากาศมันหนาวนะเราไป พี่จะอุ้มไหวเนี่ย
ไหนๆเราก็ออกจากบ้านมาแล้วนะคะ แล้วก็ไปต่อกันอีกสักที่ค่ะ ที่หล่อเลี้ยงฟาร์มค่ะ ซึ่งห่างอยู่ไม่ไกลจาก The Bunny Cafe นะคะ ก็ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะทุกคน ที่นี่ก็มีกิจกรรมเยอะไม่แพ้กันเลยค่ะ
หนูจ๋าทำอะไรลูก